สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูคุณปู่ตีป่า Komatsu PC 200-3 ครับ ดินหายากคุณผู้ชมดินหายากต้องมาตีป่าเอาดินนะครับ ก็เป็น ขอบสระ เป็นขอบสระชาวบ้านนะครับตัวนี้เขาให้ดิน แต่ว่าเราต้องมา รื้อทำลายป่าออกก่อนครับ นึกว่าจะล้มต้นไม้ครับก็เลยเดินมาฝั่งนี้ จกตอยูคาคุณผู้ชม ตอใหญ่อยู่เหมือนกันเด้อ หลายสิบปีแล้วครับตอนี้นี่ เฮีย ดัก ไม่ได้กินง่ายๆเด้อตอยูคาเก่าเนี่ย ไอ้ยะไอ้ยะ เอ้กว่าแต่บุ้งกีมันฉีกนี่แหละ ไม่ได้กินครับตูดลอยครับ ไอ้ยะ ตอมันใหญ่ครับรากมันลึกคุณผู้ชม โว้โว้โว้ สีกแล้วสีกแล้ว โอ้ ท่อหมุกกี้เสียกเลย โอ้งานหยาบครับ พอจริงๆต้อง ค่อยๆกินไปทีนิดทีหน่อยได้อยู่ครับกินคำใหญ่ๆนี่บุ้งกีมันฉีกครับ ขยับไหมมาแล้วครับขึ้นแล้วครับ ไม่มีรากแก้วเนาะแต่ว่าโอ้ แน่นปักเลยครับตอนนี้ครับ เห็นว่าเป็นตอยูคาก็จะได้อ่านกินเด็ดขาดครับ ตอนนี้ใช้เวลาอยู่เกือบ5 นาทีคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่านะที่มาลื้อเอานะครับ ดินก็ไม่เยอะด้วยนะ แถมมีแต่ตอใหญ่ๆ เดี๋ยวไปดูขอเช็คดูบุ้งกีหน่อยครับเมื่อกี้นี่ มันฉีก ยังไง
มันตันแตกห้อยเชื่อมมันก็ เชื่อมมาแล้วมันสี่ขา
โอ้นี่ห้อยเก่านะ
แม่นครับ มันหูใหญ่กว่าเก่าปี ต้นแรงเนาะ ไปให้สร้างเลยก็เชื่อมไหม ว่าเชื่อมไปอยู่สร้างมัน ซื้อเล็กน้ำมา
นี่ครับร่องรอยเลยครับคุณผู้ชม หนึ่งตอครับที่งัดไป ก็ขาดรอยเชื่อมเก่าครับ โอเคผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นงานหยาบแล้วครับเพราะว่าเหลืออีกตั้งหลายตอครับตอแรกก็ฉีกซะแล้วครับ